เราก็จะมาเล่น ROV กันนะครับ ว่างเกินไป มาคราวนี้เราจะมาเล่น เอ้ยลีโอเล็กเล่นอ่ะ ครับ ชิปกาย โอเคออฟไลน์ไปแล้ว โอเค ไปแล้ว โอเค ตอนนี้เราจะมาเก็บตังค์ซื้อตัวที่ชื่อว่านาคอสนะครับ เราจะเก็บให้ถึง 18,000 นะครับ ถ้าคราวนี้ไม่ถึงก็ถ้าหมดเหรียญรายวันแล้วก็เป็นอันจะ รอบต่อไปแล้วกันนะครับ เนี่ยนาคอสเห็นไหมครับเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยคนที่สามอะฮะ คนที่สามคนกลางแหละตรงกลาง เดี๋ยวผมจะใช้ลูบูนะครับ เอ้ยลูโป เอ้าชิป มีคนแย่ง กายแล้ว ใช้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย โอเค ได้แล้วครับ ไม่รู้จะใช้ตัวอะไรดีนอกจากลูโบเนี่ย หวังว่าน่าจะมีคนดูเยอะนะครับ เราต่อยาวๆ อะไร ไอสแต็งอะไรวะ ฟานคอทอ อะไรวะ อะไรของมัน ค่อยไม่เกี่ยว นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 10 ไลค์นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการแจก อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกรอบนะครับ แต่เป็นคลิปอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะแจกอะไรนะครับ คราวนี้แจกจริงนะครับ โอเค เรารอกันนะ คราวนี้ไม่มีหลุดแน่นอน เพราะเราเปลี่ยนเน็ตแล้วครับ เปลี่ยนเป็น 4G แทน 3G รู้สึกว่ามันไม่ work โอเค ก็ประมาณนี้ เร็วสิ เร็วสิ เราขอให้ได้ 13,000 ก็พอแล้ววันนี้ ไม่ก็ 14,000 สัก 15,000 ดีจะดีมาก โอเค เพราะเราก็เติมเหรียญคูณ2ไปแล้วอะ เนาะ โอ้โห ดูยศฝั่งมัน โอ้ขี้กากมากเลย ไวโรด ไวเลตเอ้ย ไวโรดเอ้ย ไวเลต แล้วก็เวน เอลซิ แล้วก็ตัวเนี่ยทารา ตาลานะครับ ผมชอบตาลามาก เพราะมันฆ่าง่ายดี เอ้ย ไม่ใช่ดิ ฆ่ายากดี เอ้ย โอ้ย ลิ้นพัน พูดอะไรก็ไม่รู้ ไป ไม่แหลกเนาะ เดี๋ยวเราจะลองขยับกัน เออแหลกจริงด้วย นี่รอแหลกแหลกครับนึง มันแหลกเพราะไลฟ์สดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยค้างเลย เออ ตายแน่ เออ นะ โอเค เร็วขึ้นมานิดหน่อยเนาะ แหลกน่าจะแหลกเพราะไลฟ์สดนะฮะ มาสู้ได้เหมือนกัน ป้าบ เล่นหรอ เล่นหรอ อุ้ย เล่นอะไร อุ้ย ไม่โดนจัก ตีมันเลย ตีมัน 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 ตีแม่ง ป้าบ โหยตาลามา โอ้ย สโล ฟัก เฮ้ย ตัวรับ damage ไปเลย เออ ดีมาก รับ damage ให้หน่อย เฮ้ย รับ damage ก่อนดี แต่ ไอยอน ป้าบ อุ้ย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 ถอยกัน ถอยกัน ถอยกัน ถอย อู้สำหรับคนในดูก็ขอบคุณมากนะครับ โอ้โห ค้าง ค้างกายละกายละ ค้างเพราะอะไรอ่ะ น่ะ โอ้โห เน็ตแน่เลย เราไม่ได้ใช้ไวไฟเล่นเลยนะ โอ้โห โอ้โห รู้สึกเริ่มมีความค้างขึ้นมานะครับ ใครมาดูนะเนี่ย ไม่เห็นเลย ดื้อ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 ไว้อะไรด้วยนะครับ เพราะอย่าลืมกดติดตามนะครับ ติดตามตอนนี้เลยเราจะแจกของนะครับ ใครมานะครับ เราก็ไม่เห็นนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันดูยังไงนะ โอเค ตอนนี้ไลฟ์มาได้กี่นาทีแล้ววะก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ โอ้ที่จริงว่าจะเปิดหน้าเล่นด้วยนะครับ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้นั่นเองนะครับ คอมเมนต์2ผมอ่านไม่ได้นะครับ เสียใจด้วย ก็เลยไม่ได้อ่านเลยว่าใครนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นเพื่อนผมนะครับ น่าจะ B55 หรือเปล่า ถ้าเดานะครับ ใช่ไหม ไม่รู้ดิ ตีป้อมมันดิ ตีป้อม เอามันเล็ง โอ้ตายตายตายอู้เกือบเซ็งไม่อ่านคอมเมนต์ได้ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไงอ่านได้ครับ อ๋อ เกียนเคทีฟนะครับ ขอบมากนะครับ เราได้ อะไรวะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ โอเค ไปต่อเอาวีเป้าได้ครับ ผมยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย ภาพบังไหมเนี่ย บังเนาะ งั้นถ้าบังก็เดี๋ยวผมปิดไว้ดีกว่าเฮ้ตอนนี้ผมอยู่บ้านป้านะครับ ก็เลยเน็ตช้าๆหน่อย ที่จริงว่าจะใช้ Wi-Fi บ้านเล่นนะฮะ แต่ว่าที่นี่มันไม่มี Wi-Fi อ่ะ Wi-Fi บ้านป้าไม่ได้ติด Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวผมจะไว้ว่างๆจะไปเล่นบ้านผมนะครับ เพราะตอนนี้บ้านผมไม่มีคนกลับเลย พ่อก็ไปทำงานนะครับ ผมก็เลยมาอยู่กับย่าแทนอ้าวสวัสดีครับ มีใครมาอีกไหมอ่ะ ใครมาอีกวะ ใครเม้นหน่อย เม้นหน่อย ใครอ่ะ เฮ้ย ใครวะ ใครวะ เดี๋ยวตบเกียร์เลย เดี๋ยวเราเปิดดิ อีกนานกว่าจะจบ อ้อ คนเดิมไม่เป็นไรช่างแม่ครับ เปิดเห็นป่ะ เปิดเห็นเปล่าครับ หน้าจอมันออกดำๆไหมอะ บอกหน่อยสิ คุณเคียนเกตีบทีวีนะครับ มันหน้ามันมืดไหม ว่าไม่มีอะไรเหมือนปกติยังไงวะ ไม่รู้ดิ ยังไง มันมืดแน่เลย ว่าปะ ใช่ใช่ โอ้ยผมยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยเดี๋ยว เออฟาก ความแรงบังเกิด จึบ โอเค ไม่สนละ ไปละ โอ้โห เออ อ้าว กิฟ ส่งสุขใจไปแล้ว โอ้โห ค้างเลยครับคราวนี้ เมื่อกี้เผลอกดออกไปทำอะไรก็ไม่ หัวร้อน มีเวลาอีก โอ้โห โอเค เห็นแล้วกันนะ อะไรเต็มไปหมดเลยอะ รู้สึกว่าค้างชั้นยอด โอเค ไปต่อเลย ไปสิ เดินอย่าเพิ่งแหลกนะ ขอร้อง สงสัยต้องไปใส่เน็ตละอีกไหมเนี่ย เออ ดี ใส่อีกเลย มึงเล่นเลย มึงทำอะไร มึงทำอะไรน้องกู ทำอะไรน้องกู มึง น้องกูอยู่ไหนก็ไม่รู้ มึงทำอะไร ทำอะไร มึงทำอะไร เออ มีใครมาดูอีกไหมครับ เมนหน่อยได้ไหม กระทืบไลค์ด้วยนะครับ กระทืบเลย กระทืบ กระทืบสิครับ กระทืบ โอ้ย โอเคนะครับ ก็วันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ ก็เลยเน็ตกากหน่อย เขาไม่ได้จ่าย ครับ ใครมาดูบ้างเนี่ย เม้นหน่อยดิ นะ ขอร้อง สองคนแล้วดีใจมาก เป็นครั้งแรกที่ live stream นะฮะ เอ้ย ครั้งที่สองเปล่าวะ ดูดิแป๊บนึง ขอเม้นก่อน อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ใครครับ คนเปล่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ชาช โอ้โอ้โอ้ย รู้สึกมีความค้างอะ น่าจะอัดคลิปดีกว่านะ กระตุกมากใช่ไหม เออ ใช่ นะ แน่ แน่ โอ้โห กระตุกเหรอ กระตุกเนาะ ใครดูบ้างครับ3คนแล้วนะครับ เม้นหน่อยนะครับ กระตุกนะคะ โอ้ กระตุก อย่างค้างจริงดิ ค้างมากเลยเหรอ เน็ตหมุนอยู่ ฮัลโหล อาเกมเมอร์ทีวี 2016 นะครับ ขอบคุณครับที่มาชมนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังมีปัญหากับเน็ตอยู่ ครับ เดี๋ยวผมจะปิดอ่านคอมเมนต์แล้วนะ เพราะรู้สึกผมเล่นไม่ถนัดเลย เดี๋ยวปิดคอมเมนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวอ่านใหม่นะ ขอบคุณมากครับ กดหัวใจนะครับ อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะครับ <laughs> กดหัวใจเลย ไปเลยที่ไปเลยตีเลย อย่าฝึกค้างตอนนี้ ไม่ชอบเลยอ่ะ แง่แง่แง่อุ้ยอุ้ยเวนเวนอุ้ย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 ทำอะไรน้องเขาทำอะไรทำอะไรป๊าบ หัวร้อนอีกแล้ว เฮ้ย เซ็ง ตาย3แล้วเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เราทำอะไรอยู่ ไม่เกี่ยวนะ โอ้โห เล่นแล้วบอก แต่ดูแล้วไม่น่าจะเล่นด้วย ดูแล้วนะ ดูแล้วนะ ดูแล้ว โอ้ ไปไปไปเลย โอ้โอ้ ไปเลยครับ ไปเลย ไปเลย ตีมัน อู้อู้ขอบคุณครับที่ยังรับชมอยู่ ไม่เป็นไรนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะ ใครเข้ามาที่หลังก็คอมเมนต์ด้วย โอเค ไปหมดแล้ว จังหวะนี้ ทำมาเลย รวมกลุ่ม ไปเลย ไปเลยนะครับ ใครมาอีกแล้วเนี่ย ขอดูก่อนนะ ใช่พีปะเนี่ย ใช่ครับ สวัสดีฟาร์มเฮาส์ เรารู้ว่านายดูอยู่ เอ้ย เธอดูอยู่ เอ้ย พูดอะไรวะเนี่ย ไปแล้ว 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 ใช่สิ ทำไมจะไม่ใช่ เสียงไม่เหมือนหรือเปล่า ใช่สิ ไม่ใช่หรอก ไม่รู้ สับสนกับตัวเองอยู่ แม่ แม่จ๋า แม่จ๋า ไปก่อนนะ ไปแล้ว ใครมาชมอีกเนี่ย เม้นด้วยจ้า เม้นด้วย กระทืบไลค์ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก นะ โอเค ไปต่อ แต่ตอนนี้รู้ว่าค้าง ไปแล้ว ไปแล้ว ตี ช่วยเพื่อน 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 ตีมันไป ปล่อยมาอย่างที่เป็น อ้าว ตายอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำสถิติการตายกันนะครับ นั่นแหละ เพลง อ้าว ใครเนี่ย ดู เล่นเสร็จแล้วบอกรู้แล้ว เล่นเยอะจัง เดี๋ยวเล่นด้วย โอเคนะครับ เกียน โอ้ ตบเกียนแตกเลย ตบเกียน ตบเกียนเลย ไปเลย ตบเกียน ตบเกียนย้อนเลย เออ นั่นแหละ นาตายา ตบเกียนย้อน ตบนั่นแหละ ไป นั่นแหละ เจม เราเหมือนมาทำสถิติสกอร์การตายนะครับ ไม่เป็นไร โปรดไว้อะไรให้ผมสักแป๊บ ไอเวนเฮลซิง ไปเลย ไปเลย กระทืบไล่ กระทืบไล่นะครับ ไปเลย ไปเลยเพื่อน ไป ไป ป๊าบ ป๊าบ ตีเลย ตีเลย ป๊าบ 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 อ้าว ชีพกาย กระตุกใช่ไหม กระตุกใช่ไหม จะดาดำดำ จะดาดำ ต่อเลย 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 ไปเลย ฟาร์ม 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 เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เรียกอันนั้นนะ ฟาร์มหมายถึงฟาร์มในนี้นะ ไม่ใช่ฟาร์ม เออ เนี่ยแหละ <laughs> โอ้ แหลกเป็นบ้า แหลกจนบ้าเลย โอเค ร่วมมือหนึ่ง ปาบ แทง แทงมัน แทงมัน โอเค รู้สึกมีความมั่นใจในเน็ตขึ้นนิดหน่อยนะ จัดไป ป้อม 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 เล่นไร เล่นไรเวน เล่นไรเวนซิก โอ้ ก่ายแล้วไง ก่ายแล้ว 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 เกี้ยว เกี้ยวแล้วนั่นไง โอ้ เออเฮือ ป้อมแตก เออเฮือ ป้อมแตก เออเฮือ ป้อมแตกเลย ป้อมแตกเลยอะ ป้อมแตกเลย ป้อมแตกเลย เห็นไหมอะ ป้อมแตกเลย ป้อมแตกเลย โอเค เสร็จละรอบนึง แง่ เหนื่อยมาก โอ้โห ได้เหรียญ 36 บาท เป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะโบ๊ทเท่าไหร่ โอ้โห เรารู้สึกว่าที่สุดท้ายเลยนะครับ ตายห้า เรามาทำสถิติการตาย ต่อไปเราจะทำอะไร เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา โอเค นี่เราจะมารีวิวฮีโร่ให้เจอนะครับ นี่ตัวนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับ นาตายาโอชะ เนี่ยตัวที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับ เนื่องจากผมเติมนะครับ ฮ่า อันนา เฮีย มันคือนาตายาเฮียนะครับ อันนี้โลโบ เวน แล้วก็ กาก นี่ ตัวที่ผมวางแผนที่จะซื้ออยู่ก็คือ สกัดนะครับ อู้เท่มาก แต่เราเปลี่ยนให้มันเป็นเงินก่อน เราน่าจะซื้อน่าจะรออีกนานนะ สลิม ไม่น่าซื้อเท่าไหร่ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ รู้สึกว่าเน็ตกากนะฮะ เราจะไม่ไลฟ์แล้ว นะ แล้วรอให้ เน็ตแรงก่อนนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่คลิปสิไลฟ์สดนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ไปละบาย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 